เอาละน้ำอ่ะ เอาเลย เอาน้ำเลย
ย่าบอก อันนั้นนะ เออ
มึงกองมึงกอง
คือกันเลยนั่นนะ
คือกันเลย ขึ้นเลยค่ะขึ้นเลยขึ้นเลย เที่ยวดิ ตัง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  ตาตาตา นี่เห็นชิลีอยู่บนนี้นะ เอ้ยบนคันนอนเยลินนะอันนั้นนอนเยลินนะ อันนี้ เอาเยลินกัน เอ๊ะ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 ยืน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  ยืนขึ้นเออเออ ยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้นเอ้ย รถขึ้นอีก เอานี่เอารถขึ้นมา หนึ่งสองสาม เอ้ยเย้ยเก่งเก่งเก่ง เก่งเก่งเก่ง กรึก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  อย่ากัดอย่ากัด
อาลีเอ้ย
นุกเกอร์ นุกเกอร์